ครับสวัสดีครับ สวัสดีไปทาง เอฟ ซี และก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ สบายดีไปยังพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวด้วยครับ ที่เป็น เอฟ ซี กันมาตั้งนานเหนียวแน่นนะครับ ครับคลิปนี้ก็จะพามาชม จุดชมวิวเขาพระยาเดินธง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีนะครับ ครับก่อนอื่นก็ไปไหว้พระที่สำนักสงฆ์เขาพระยาเดินธงกันเรียบร้อยก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็ มาเดินเก็บบรรยากาศ ถ่ายรูป เก็บบรรยากาศ ในช่วงที่มีหมอกบางๆในวันที่ หลังฟ้าหลังฝนครับ ก็จะมีหมอก เป็นสายนะครับบางๆ ทั่วบริเวณจุดชมวิวเขาพระยาเดินธงนะครับ ตามที่เห็นในภาพเนี่ยครับ ครับก็ เป็นเส้นทาง ท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรีอีกสถานที่หนึ่งนะครับ เขาพระยาเดินธงครับ ก็มีทั้งสำนักสงฆ์ อยู่ด้านบน แล้วก็มีจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็มีลานกางเต็นท์สำหรับผู้ที่มาพักแรมหรือว่ามาค้างคืน ชื่นชมบรรยากาศธรรมชาติแบบอย่างในภาพนี้นะครับ ก็จะมีลานกางเต็นท์อยู่ทางด้าน ซ้ายมือของสำนักสงฆ์นะครับ ก็มีห้องน้ำห้องท่าบริการให้ฟรี แล้วก็ การจะบริจาคให้ทางวัดก็แล้วแต่แล้วแต่จะศรัทธานะครับ ครับก็ พาเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ ในจุดแต่ละจุดนะครับ ซึ่ง ร่มรื่นนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ อากาศดีในช่วงเช้าๆ แล้วก็ร่มรื่นนะครับ สูดบรรยากาศโอโซนได้อย่างเต็มปอดเลยนะครับ จุดนี้ก็เป็นช่วง บริเวณหน้าผานะครับ หรือว่าจุดชมวิวนะครับ ซึ่งจะมองวันนี้ เห็นหมอก บางๆอยู่เต็มไปหมดนะครับ ถ้าเกิดในช่วงที่ ไม่มีหมอกนะครับ จะมองเห็นฝั่ง อะไรล่ะ สะพานรถไฟโคกสลุงครับ ตรงนี้ก็ เก็บ บรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งชื่นชอบนะครับ อากาศลักษณะนี้นะครับ เย็นสบายดีตลอดทั้งวันนะครับ ครับก็ฝากคลิป การท่องเที่ยวจุดชมวิวเขาพระยาเดินธงไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาดูชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ บน เขาพระยาเดินธงตรงนี้นะครับ ฝากขอบคุณครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ขอบคุณครับ <laughs>